เจอเลยครับพี่น้อง เห็ดปวกหมู่บักใหญ่ๆ เลยพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวติ๊กพามาเก็บเห็ดปวกครับผม ในป่าบ้านผือใหญ่ครับผม ดอกงามเลยพี่น้อง ป๊าด นี่เห็นไหมครับ สุดยอดครับ โอ้ย สุดยอดครับ เห็นไหมครับนี่ เอามันเลยครับ โอ้โห คุณพ่อคุณ ป๊าด บุกยังไงครับพี่น้อง ขอถ่ายก่อนครับ มันไม่อยากกิน สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวติ๊กห้วยแก้ว เห็นไหมครับพี่น้อง มาดูใกล้ เห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดปวกดอกไงครับ มื้อนี้ดมนี่ครับมื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวกนำบ่าวติ๊กห้วยแก้วครับผม ดอกงามครับมื้อนี้ ป๊าด เห็ดปวก สวยเลยครับ มือใกล้ๆ ครับ มือใกล้ มือใกล้ งัดขึ้นที่ก็ครับ ดอกงามเลยครับ น่าจะบานมื้อเช้านี่นะพี่น้อง ใช้ผมบานนี่นะ เต็มกับตาเพื่อนละคือหมู่นี่ มาเด้อครับ เก็บเห็ดปวกกับบ่าวติ๊กห้วยแก้วครับ ที่ป่าใหญ่บ้านผือครับ โอ้ ดอกงามครับ เก็บไปเลยครับ มาดูใกล้ครับ มาดูใกล้ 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 เห็นไหม ป๊าด สุดยอดครับ ผมเก็บไปเถอะน้อยครับ ป๊าด สุดยอดครับมื้อนี้ เห็ดปวกเขาเนี่ยอยู่มื้อนี้ เก็บแกงกินครับมื้อนี้ สุดยอดครับ ลกได้บ่เนาะ โอ้ ลกได้ก็ตัวนี้ บ่ต้องใส่มีดก็ได้มั้ง โอ้ บ่ได้ขาด บ่ได้เอาเสียมมา สุดยอดครับ บ้านเมืองสองเนี่ย บ้านเมืองวันตอนแรก หมู่ใหญ่อยู่เด้อครับ หมู่ใหญ่ ดึงบ่อยากขึ้นเลยบัด ดินแน่นแฮง ดินแน่น ดินแน่น โอ้ เห็ดงามครับพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ เห็นบ่นี่ เปิดเอาพี่น้อง โอ้ย มาดูนี่ครับ เห็นบ่นี่ ป๊าด เปิดเอานี่ โอ้ย งามแฮงตัวนี้ มาพี่น้อง เห็ดปวกเลยครับนี่ สุดยอดครับ เมื่อวานก็ได้ไปกลุ่มหนึ่งคือกันครับ เมื่อวานนี่ก็ไปป่นครับ ไปป่นครับ โอ้ สุดยอด ป่นแล้วต้มผักแก้วพี่น้อง มันสินำหาเห็ดปวกพานอยู่มื้อนี้ บ่ทันเจออยู่ ก็เลยเจอเห็ดปวกใหญ่ก่อน หมู่ใหญ่ๆ ดอกงามอยู่ มันคือเสียมเนาะ เสียมมันออกจากต่างหากเลย บ่เป็นหยัง เอาไปหัวเป็นแนวเกิดปีหน้าเนี่ย เมื่อเก็บบ่ทันเบิดเลย กี่เครื่องกระตาแล้วพี่น้อง บ่ ขนาดเก็บบ่ทันเบิดเลยนี่ ยังหลายอยู่ โอ้โธ่ งัดอย่างเดียวครับ โอ้ย มา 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 เริ่มขึ้นเบิดแล้วนะ ยังไม่จุ่มเลย จะบานอย่างเดียว บาน มันคือโค้งๆ โค้งๆ ที่เรียกว่าโค้งปวกเลย เป็นปวกแห้งๆ ข้างนอก เออ พี่น้อง มาเก็บเห็ดปวกนำกัน อันนี้ก็วันศุกร์ครับวันนี้ นี่วันศุกร์ มีความสุขครับวันนี้ นี่ปวกกลุ่มหนึ่งก็มีความสุขแล้วมัน ขออนุญาตหมายเอากันครับพี่น้อง ต้องเป็นครับ โอ้ย เห็ดปวก ป่นไปป่น นั่งเก็บอย่างดีเลยครับพี่น้อง บ่ได้เอาสากมานำมื้อนี้ เอาสากมานั่งพับเพียบเก็บเพื่อสิม่วนเนาะ เปิดนี่นะครับ ป๊าด บัดนี้ผมสินั่งพับเพียบเก็บเด้อบัดนี้ มันหมู่มันใหญ่ มันเก็บบ่แล้วพอเทื่อดอกครับมื้อนี้ หมู่เดียวเด้อนี่ เพิ่งออกมาว่าหั่นนี่ เจอพอดี ป๊าด หอมอีหลี เมนูเด็ดๆ ก็คือ ต้มยำใส่ไก่บ้านครับ แล้วก็ตำป่นพี่น้อง โอ้ ตำป่นเห็ดปวกแซ่บเลยครับ หรือว่าผัดครับ ผัดใส่ไก่นี่ก็ โอ้ สุดยอดครับ ดูดิ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำมานี่ แม่นแซ่บแฮง แซ่บหลาย เก็บแล้วบ่ล่ะมื้อ ยังบ่แล้วบ่เทื่อ แฮงแนมใส่น้ำขวาอย่างเขาเจ้ามาหยาด ยินเสียงรถมอไซค์แล่นผ่นผ่านอยู่ครับมื้อ อย่าเข้ามาเด้อ อย่าเข้ามาเด้อ เก็บเห็ดอยู่ ยินเสียงรถแล้วเด้อครับพี่น้อง ขอเลี้ยงเก็บก่อน มื้อสุดท้ายนี่ <laughs> ตัวสมัญญาตนะครับ เครื่องกระตาแล้วครับ โอ้ ดอกงามจัง ขายาวคนหลวนเลย โอ้ เอานี่ก่อน สุดยอดครับ สมใจอยากครับมื้อนี้ ไปหาเห็ดขมมาหลายมื้อแล้ว เริ่มจะเบื่อแล้วครับ เลยอยากมาเห็ดปวกแหน่จักมื้อ ก็หมานอยู่แล้วครับ หมาน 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 หมานแฮง กะตาหนึ่งพอดีแล้วครับผมว่านี่ สังเกตแล้วนะ กะตาแล้ว เดี๋ยวสิทำเครื่องไม้ไว้แล้วบัดนี้ เอา GPS มาไว้นี่แล้วบ่ <laughs> เอ้ย พี่น้อง ม่วนหาย เก็บเห็ดปวก หลังจากเก็บเห็ดขมมาหลายมื้อ มาเก็บเห็ดปวกนี่ครับ ดอกนี้ไหม อุ้ย ลำเลย หอมชื่นใจ ตัวนี้เห็ดปวกแถวบ้านขายอยู่ประมาณกิโลละ 350 บาทถึง 500 บาทครับ เห็ดปวก ม่วนม่วนม่วน แต่เมื่อวานไปเก็บนี่ก็ได้ มีแต่ดอกจุ่มๆ เลยพี่น้อง แต่มื้อนี้บานเบิดละ คันมาเมื่อวานนี่พอดีเลย กลุ่มนี้ เมื่อวานนี่สิดอกจุ่มๆ งามๆ เลยล่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เห็ดคือเก่าครับ แซ่บคือเก่า ตำป่น มื้อแลง มันสิบ่มี อ่ะ เดี๋ยวมาตั้งนี่ก่อน ตั้งนี่ นี่เลย จะได้ว่าดอกจุ่มน่าจะขึ้นเบิดเลยล่ะ ครับผม กลุ่มนี้ในขึ้นพร้อมกันเบิดเลย ไม่ลงเหลือเลย ขึ้นพร้อมกันเลย เป็นหยัง ตายนี่โดน โอ้ เนาะครับพี่น้อง เหลืออีกบ่หลายครับ เลี่ยงๆ ก่อน มาเด้อครับ มาเก็บเห็ด บ่าวติ๊กมาพาเข้าป่าใหญ่ครับมื้อนี้ ป่าใหญ่ บ้านผือครับ ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ มาเด้อ ผู้ใดอยากหาเห็ดปลวก งามแฮง ขายาวคนลวด เอาเสียมมางัด มันจะขายาวนะ บ่เป็นหยังดอกครับ เสือเนี่ยไปดีกัน มีเสือเหลือไปปีหน้าเนี่ย โอ้ย เป็นเสือ จะมี ก็มีกลุ่มนี้ก็ต้องมีกลุ่มที่ตกแล้วบัดนี้ ตัวลูกศรมันชี้ไปทางพุ่นนะ มันก็ต้องมีอีกละกลุ่มหนึ่ง กำลังเกิดมา โอเค โอเคครับ โอ้ นี่ผมมีสองดอกแล้วครับ สองดอก เห็นไหมครับ สองดอกนี่ก็แจ่มแล้ว สองดอกสุดท้ายแล้วมั้ง ครับ แต่งามอยู่ อะไร ลักออก งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด โอ้โห ดอกนี้บอกมา อ๋อครับ ปาด ดอกจุ่มสิงัดม่วนเด้ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ